สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวกล้องวงจรปิดนะครับของ Vstarcam Model C S เก้าสิบเอ็ด นะครับ รุ่นนี้เป็นกล้อง Wi-Fi ภายในนะครับ Wi-Fi จะรองรับ สองจุดสี่ จี แล้วก็ ห้า จี เลยนะครับ อ่า รุ่นนี้นะครับ ของแถมนะครับที่ให้มาด้วยนะก็จะเป็นบุ๊กน็อตนะครับ แล้วก็ตัวยึดกล้องนะครับ มีคู่มือการใช้งานมาให้ด้วยนะครับ อ่าอยู่อันนี้ อ่ายังแถมเมมนะครับ สามสิบสองจิกของ เอส พี ตัวนี้ไปให้ด้วยนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์นะครับ จะใช้เป็นแบบ Type C นะครับ เป็นพอร์ต Type C ตัวใหม่เลยนะครับ อ่า คุณสมบัติกล้องนะครับ กล้องนะครับก็จะเป็นทรงนี้เลยนะครับ เป็นบอดี้พลาสติกนะครับ เป็น อ่า ทรงเล็กๆแบบนี้นะครับ เป็นทรงโดมมินินะครับ เลนะครับ ความคมชัดอยู่ที่ สาม ล้านพิกเซลนะครับ มีไฟอินฟราเรดนะครับ ก็ทำให้กลางคืนมองเห็นภาพเป็นขาวดำนะครับ สั่งหมุนได้นะครับ รุ่นนี้ อ่า pan อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ทิว อ่า ก้มเงยอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด องศานะครับ มีไมค์ลำโพงในตัวนะครับ สามารถสนทนาโต้ตอบผ่านแอปได้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเขียนว่า ห้า จี เลยนะครับ จะใช้ไฟไฟ ห้า จี ได้นะครับ พอร์ตเป็น Type C นะครับ อ่า ตรงนี้เป็นตัวยึดนะครับ ก็จะใช้กับตัวนี้นะครับ ก็ยึดเพดานได้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นโมเดลรุ่นนะครับ โอเคนะครับ ส่วนแอปที่ใช้งานนะครับ ก็จะเป็นแอป OCamPro นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ อ่า แอปตัวนี้นะครับ OCamPro นะครับ ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนแบบไม่มีเมลได้เลยนะครับ แอปตัวนี้ อ่า จากนั้นเปิดขึ้นมานะครับ ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็คือหน้าหลักนะครับ อ่า วิธีการเชื่อมก็อะแดปเตอร์นะครับ ก็เสียบได้เลยนะครับ
T F card detection normal. Please use app to configure Wi-Fi.
เมื่อเสียบปลั๊กนะครับ รอจนกล้องพูดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรา กดไปที่แอปนะครับ หน้านี้เลยนะครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับ ให้เรากดเพิ่มกล้องตรงนี้นะครับ บวกเพิ่มนะครับ หรือว่ารูปบวกก็ได้นะครับ
Please use app to configure Wi-Fi.
กดไปเลยนะครับ ตรงนี้ให้เลือกว่ากล้อง Wi-Fi นะครับ ให้ติ๊กตรงนี้นะครับ ได้ยินเสียงนะครับ หรือเห็นสัญญาณไฟกระพริบ กดติ๊กนะครับ แล้วกด ต่อไป ตรงนี้รอสักครู่นะครับ ตรงนี้นะครับเชื่อม Wi-Fi นะครับ ให้เราใส่ชื่อ Wi-Fi แล้วก็รหัสผ่าน Wi-Fi บ้านให้ถูกต้องนะครับ จากนั้นกดต่อไปนะครับ กดยืนยันนะครับ จะขึ้นบาร์โค้ดแบบนี้มานะครับ ให้เรานะครับ ไปสแกนนะครับ
Please use app to configure Wi-Fi.
กับตัวกล้อง นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าสแกนได้ จะมีเสียงปิ๊บนะครับ
Wireless is connecting. Please wait.
ตรงนี้ให้รอสักครู่นะครับ
Wireless connection succeeded.
เชื่อมต่อเสร็จนะครับ จะมีตรงนี้นะครับ เป็นขั้นตอนผูกอุปกรณ์นะครับ ก็คือการตั้งชื่อกล้องนะครับ อ่า ก็สามารถ พิมพ์ได้เลยนะครับ ว่าเราจะตั้งชื่อกล้องอะไรนะครับ ตัวนี้หรือว่าเป็นที่แนะนำก็ได้นะครับ อ่า เมื่อตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้กดเสร็จด้านล่างนะครับ แล้วก็กดเริ่มต้นใช้งานนะครับ ตรงนี้จะว่า อ่า เขียนว่ากำลังผูกนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ให้กดต่อไป ตรงนี้เป็นเทสสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ถ้าสัญญาณ อ่อนนะครับ ให้เรากดลองใหม่นะครับ จนกว่าสัญญาณจะโอเคนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับ อพอถึงขั้นตอนนี้นะครับ ให้กดเริ่มต้นใช้งานนะครับ จะมีกล้องขึ้นมานะครับ หนึ่งตัวตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า Office นะครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ สัญญาณ Wi-Fi สถานะออนไลน์นะครับกดเข้าไปดูกล้องได้เลยครับ อ่า ทีนี้เราก็จะใช้งานกล้องได้แล้ว นะครับ อ่า เข้ามาหน้านี้เราก็ใช้งานได้เลยนะครับ เวลาถูกต้องนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับจะเป็นฟังก์ชันนะครับของกล้อง เมื่อเราเข้ามาหน้านี้นะครับ เราสามารถสั่งแพนกล้องได้เลยนะครับ อ่า แล้วผมจะลองนะครับ อ่า สั่งโล่งนะครับ ขึ้น หมุนนะครับ ก็จะฟังก์ชันนี้ได้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นการซูมภาพนะครับ ซูมเข้าซูมออกนะครับ อ่าใช้ตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะมีไมค์ลำโพงตรงนี้นะครับ ถ้ากดไมค์นะครับ ให้เป็นสีฟ้า แล้วพูดนะครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล เสียงก็จะออกที่กล้องนะครับ ถ้าเราอยากฟังเสียงคนที่อยู่ที่กล้องพูดกลับนะครับ ให้เรากดเปิดลำโพงตรงนี้นะครับ ให้เป็นสีฟ้านะครับ ฮัลโหลครับ เสียงก็จะมาที่มือถือเรา อ่า นี่จะเป็นเสียงสะท้อนนะครับ เพราะเขาอยู่ใกล้นะครับ อ่า ก็จะตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นไมค์ลำโพงที่เอาไว้สนทนาผ่านแอปนะครับ อ่า ส่วนฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ถ้าอยากให้มี อ่า ปกติจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากได้ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ให้กดลูกศรลงตรงนี้ให้ ให้ให้กลายเป็นขึ้นแบบนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆนะครับ screenshot ตรวจจับการเคลื่อนไหว เอ ไอ นะครับ ถ่ายวิดีโอแบบเรียลไทม์นะครับ โหมดส่องกลางคืนนะครับ ติดตามร่างกายคนนะครับ ก่อนจดจำใบหน้านะครับ อ่า รุ่นนี้ก็จะมี เอ ไอ นะ มีแจ้งเตือนนะครับ ให้เรากดเปิดตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปคนวิ่งนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับที่เขียนว่าการตรวจจับการเคลื่อนไหวกดเข้าไปนะครับ จะมีให้การ อ่า ตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันการเฝ้าสังเกตนะครับ กดเข้าไปนะครับ การตรวจจับจะมีปิดจับเคลื่อนไหวแล้วก็จับมนุษย์นะครับ จับมนุษย์ก็จะเป็น เอ ไอ นะครับ จะแยก อ่า สัตว์สิ่งของนะครับ คนกับการเคลื่อนไหวอื่นๆนะครับ ตรงนี้ อ่า กดมนุษย์นะครับ กรอบใบหน้านะครับ ถ้าเราเปิดนะครับ จะมีกรอบสีแดงๆนะครับ ขึ้นให้นะครับ เมื่อเวลาเห็นคนนะครับ ติดตามร่างกายคนเราก็เปิดไว้นะครับ อ่า ความไวในการตรวจจับก็ปรับเป็นสูงไปได้เลยนะครับ อ่า เท่านี้เองนะครับ การตั้งค่าเราก็เข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ พอเราตั้งค่าเสร็จนะครับ เขาก็จะขึ้นสีฟ้าๆแบบนี้ให้นะครับ ก็มีการตรวจจับนะครับ การติดตามคนกรอบใบหน้านะครับ กล้องก็จะทำงานนะครับ ถ้าเห็น การเคลื่อนไหวนะครับ การตั้งค่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนการดูย้อนหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็น preview แบบ real time นะครับ เราก็จะดูภาพแบบปัจจุบันนะครับ ส่วนดูย้อนหลังนะครับ เรากดมาตรงนี้นะครับ ด้านล่างขวามือนะครับ อ่า ก็จะมีการดูย้อนหลังให้นะครับ ตรงนี้ถ้าบันทึกไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีไฟล์ให้เราเลือกดูนะครับ
P S card detection normal.
อ่า ส่วนการดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้กดตรงนี้เลยนะครับลูกศรชี้ลงนะครับ
Detected your Wi-Fi.
อันนี้คือ screenshot นะครับ ลบไฟล์นะครับ ซูมไฟล์ แล้วก็การดูแบบคูณนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับจะเป็นปฏิทินนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลือกวันย้อนหลังได้นะครับ อ่า ตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ส่วนหน้านี้นะครับ ก็เราก็จะมีตั้งค่าตรงนี้นะครับ ที่เป็นหกเหลี่ยมนะครับ กดเข้าไปจะมีการตั้งค่าเมมนะครับ การตั้งค่าอุปกรณ์ การตั้งค่า การเฝ้าสังเกตก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือการตรวจจับนะครับ ส่วนเมมนะครับ จะมีการบันทึกให้นะครับ ตรงนี้ จะมีการบันทึกแบบสั้น สั้นมากแล้วก็ยาวนะครับ ตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับ ส่วนโหมดวิดีโอวันบันทึกนะครับ ก็จะมีไม่บันทึกเลย บันทึก ยี่สิบสี่ กำหนดการบันทึกนะครับ หรือว่าบันทึกการตรวจจับนะครับ ตรงนี้ก็ กล้องจะตั้งให้เป็นแบบว่า การบันทึกอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ อ่าผมตั้งเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ บันทึกเสียงไหมก็ถ้าไม่บันทึกก็กดตรงนี้นะครับ ให้เป็นสีเทานะครับ อ่านี่เป็นการ format mem ค่าสถานะดูได้ตรงนี้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ การใช้งานการเชื่อมต่อ ของกล้องรุ่น ซี เอส เก้าสิบเอ็ด ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ